แล้วเดี๋ยวบัดนี้เจ้าภาพก็ขอมาอันถึงปีเดือนนี้บอยรับงานผับเนาะมันก็มีงานผับแหน่อันที่รับไว้แต่โดนๆบัดนี้เอาไปเอามางานเจ้าภาพอันเขาสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดของของวงบัดนี้บอยก็เล่นบอยก็เลยรับให้ลูกน้องใส่ตืมเป็นหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอยู่ขนาดว่าสิบ่รับสิปิดวงแล้วสิบเจ็ดงานนะเอาอาจารย์เดือนนี้ของวงเลยครับแต่ <laughs> เงินไปใส่หนี้เออผมก็เพิ่งผ่อนรถไอ้พวกรถสิบล้อรถอีหยังเสร็จเนาะบางปีปีแม่นแม่นครับก็เอาจากจากวงเกินมีมีชาวบ้านไปก่อกวนนำก็ให้แอนเป็นนางเอกผมเป็นตัวร้ายก็เน้นสองตัว
เอ้า ปิดเสียงก่อน
อืม
รู้เบิดแล้ว เอ้า
แข็งจั่งซี้บ่
เก็บเบิดเลยบ่ เร็วเร็วเด้อ บ่แม่นหยังเดะหิวข้าว
อืม
หนูเพิ่งกินหว่างก่อนแม่สิมา
อืม
ตรงกับวันอังคารและก็เดือนเก้า
อืม
แต่หากเป็นนางเอกเด้นางเอกเกมโกงไหม
อืม
อันนั้นบัดนี้
อยากเล่น
ที่แรกนั่นที่ให้ที่ให้บ่ทันได้มีลูก
อาจารย์แต่งแต่ง แต่งประมาณบ่
พญาที่บ่ให้มีลูก
บ่เกินสิบสองฉากนะครับ
แล้วบัดนี้อยากได้ลูก อยากได้ลูกหาหมอมันเป็นหยังจังบ่มีลูกอยู่กันมาเป็นหยังจังบ่มีลูกจังหาลูกยากแต่มันบ่แม่นเป็นช่วงเป็นหยังตีจังสี่ประมาณนี้นะ
อืม
มันนี่ก็เลยไปขอ ไปขอไปขอนำมันนั้นที่ว่าบุตรบดาขอนำศาลพระภูมิศาลหยังเขาก็เฮ็ดไปนั่นล่ะ
อืม
ไปขอมาแล้วมันมาเกิดมันเกิดตรงกับวันปีขานวันอังคารเดือนเก้านางเอกพันเป็นมือแข็งมือเป็นคนใจร้อนนะนะ
อืม
แต่ว่าผู้พระเอกเนี่ยเป็นเป็นคนใจเย็นนะสินะ
ครับ
ไอ้นางเอกเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่า
เป็นโกงเป็นตัวเดินเรื่องเลยเออ
เป็นลูกของชาวบ้าน เออเป็นเป็นลูกของชาวบ้านเป็นกึ่งของ
เป็นเป็นลูกชาวบ้านเขาเขามาป่วนอยู่ในวังว่าติ
เมียนเป็นลูกของชาวบ้านเนี่ยแต่ว่าที่ไหนมาเป็นตำแหน่งมเหสีมาเหเป็นเป็นชายาได้จังไดเพราะว่ามันดวงมันแข็งอะนะ
อืม
เลยมาได้กับปานนี้นะที่จริงน่ะนะอันนั้นอยากให้มันกินเหล้าจักหน่อยแบบว่าติดเหล้าติดยาบัดนี้ขับในเมืองมาก
เออ เออนั่นแหละครับอาจารย์พิจารณาเลยพี่แดงพี่เล็กแม่เพ็ญก็อยู่คือเก่าพี่ธินกรไอ้แม่นวัชระต่ำสุภชัยต่ำสุภชัยครับปีนี้ก็เล่นแข็งเติบอยู่ใส่ได้อยู่ครับน้องโมดน้องวีก็อยู่คือเก่า
มันสิเข้ากับชุดบ่นี่
อืมก็มีแนนมีแนนมีน้องตายมีอัน
คือเฮ็ดคักแท้ อย่าเฮ็ดคักหลายเด้อ ห่ามันได้รื้อ
น้องบีปารวี
ต้องแก้
แม่นครับแนนแนนวัญญพรก็นั่นคือเก่าเออ อัน บ่ครับอาจารย์อาจสิแม่หญิงเราเออแม่หญิงก็สิมีต่ายมี น้องบี รุ่นรุ่นใหญ่เรายังอยู่ครบหมดล่ะครับ
มเหสีจั่งใด หนูเป็นสนม
อืมไอ้แดงไอ้เล็กแม่เพ็ญ ก็มีแอนคือคือผมนั่นว่าสิรำสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งอะสิเอาเรื่องเก่ามารำมื้อมื้อมื้อใดมื้อใดแอนมารับเชิญจั่งซี้คือคือปีหน้ามันสิเป็นงานเชิญแล้วต้องอยู่สอดแจ้งนะก็คือต้องมารำเรื่องนำหมู่เลยจั่งซี้แหมครับ แม่นลงเรื่องนี้เลยครับ แม่นครับ
แต่ก่อนลำอาจารย์ลำง่ายเดะ
ต่ายเด้โอ้อันแม่นแม่น ให้ให้ให้แอนนี่ล่ะครับ เออ ให้เลาเล่นแบบออกโกงๆแหน่ล่ะเพราะว่าเลาจริงๆแล้วเลาก็ <laughs> อืม อืม ให้อาจารย์เฮ็ดการบ้านนั่นจินตนาการไปได้เลยเดี๋ยวมื้ออื่นผมโทรหาอาจารย์อีก พอดีว่ากำลังสิไปขึ้นเวที นะครับ อ๋อ ผมผมบอกอยู่ผมบอกน้องมันอยู่มันสิมาเอาชุดเอาหยังนำอยู่นั่นล่ะผมเลยว่าไปหาอาจารย์เด้อซั่นดอก อันจั่งซั้นล่ะครับอาจารย์เดี๋ยวพอดีผมกำลังสิแต่งหน้าขึ้นเวที ครับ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  ที่ได้แจ้ง ก่อนก่อน ก่อนปิดวงคือให้ ก่อนลำไปท่องอืมให้บทไป
บท
อีกเรื่องหนึ่งสิไปเล่นเรื่อง
แม่
ไฟเรื่องปีแรกนั่นแหม
อีนางไฟ
คุณฝอยกับบักอีไฟแหม
อีไฟ ผู้ใดจะเป็นอีไฟ
เออไปคิดเบิ่งก่อน แต่เรื่องนั้นก็ดีเดะ
ต้องมาก แม่นเรื่องนั้น
แต่บอยบ่ได้เล่นเดะ
เชื่อบ่ผู้เฒ่านางไห้อยู่อุบลนะของแม่แม่ก็ไปผู้เฒ่าไห้
แต่เรื่องที่แบบว่าคนนั่นซังสุดคืออามันนี่
หัวคนผู้เฒ่าไห้ อามันนี่แหละคนสร้างคักอามันเนี่ยเล่นได้เล่น เล่นได้สร้างอีหลี
ฮะ อิหยังเกาะ
ไฟไฟแม่นบ่
เออ ไผเกาะ หึ
อือฮึ
โอ้ อันเรื่องอันเรื่องอามันแหมอาร์ตเนาะเราไปรำอยู่ไสที่เขาขึ้นไปสิไปตีอ้าย
โยนขวดเลยนะ
อยู่อั่น สระแก้วติ
อยู่ไสวะ
ฟาดขวด
สระแก้วแม่นบ่ที่แบบว่าได้หยุดเล่นเลย
มักเอ้า
คน
ข้อยสิเป็นตัวโกงเดะปีนี้
ทุกคนแก่ร้องไห้เพราะแม่ไปจากกรุงเทพเนาะไปนั่งอยู่อุบลน่ะเดชอุดมอะ ร้องไห้กินจังเลยอ่ะยาไฟ
นางเอกมันมันจำกัด part เนาะมันจำกัดคำพูดมันจำกัดอะไรเงี้ย
ตอน ตอนลูกมันจะกินยา
เออ เราก็เล่นแบบมีพี่จินตนาการออกเลยนะ
เอายาที่ใต้ใต้ไปฆ่า
แบบว่าพี่ไปช่วยคือนางเอกนี่ไปชอบพระเอกมากเลย
ฆ่าคนอื่น
อืม
พี่ก็ไปช่วย
ลูกมันจะกินเอง
พี่ก็ไปช่วยทำให้นางเอกแบบสมหวังอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไฟ
แล้วพี่ก็แบบว่าคือพี่ก็แอบรักนางเอกอยู่
ไฟ อำมาตย์
อืม
เออพี่ก็คือนางเอกก็ยอมแบบยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อที่จะให้พี่อ่ะ
ลูกอำ มาตย์แล้วเสร็จแล้ว
ช่วย
เออช่วยแล้วทีนี้ก็แตกคอกันจังซี่ไหม
มา มาวางแผนเอาเอา
อืม
ก็ดีเลยเนาะ
เอา ไปเป็นเมีย
เราข่อยก็มาเปิดเผยความจริงว่าข่อยได้กับนางได้กับ
อืม
แล้วเอาลูกตัวเองมาเป็น
เจ้าแล้วจังซี่นะ
เป็น
เออ
โอรส
เจ้าอาจ
ผลสุดท้ายก็คือผลสุดท้ายก็คือใดกันเองแต่ว่าอันนั้นกับว่าใดเพราะว่าโปะ
เออ โปะเออ
โลปุ
คือคือข่อยก็สิ สินำแก้แค้นเจ้าเด้
แล้วก็ร้องไห้ด้วยสุดท้าย
ปิดเหม่งไหมเนี่ย
เจ้าก็สิบ่ยอมเด้เจ้าก็สิ
ร้องว่ากินยาฆ่า
พอถ้าข่อยสิเว้าปุ๊บนี่เจ้าต้องหาแนวมาปิดปากข่อยแม่นบ่
อ่ะ ไอ้คน รัก
เออเพราะถ้า
เมียไง สุดท้ายก็
มื้อใดที่แบบว่า
ยาขวดนั้น
มื้อใดที่ข่อย ข่อยรู้สึกว่าข่อยอยากเรียกร้องอิหยังกับเจ้าจั่งซี้เออเจ้าก็สิมาน้อมยอยอมนอนนำข่อยเพื่อให้ข่อยปิดความลับไปจั่งซี้นะ
อืม เบ้
เอ
ย
อ
ได้กำไรอย่างเดียวแล้วตัวนี้เรื่องนี้แหม่
เออมันก็สิเป็นโกงทั้งคู่เนาะเออ
ไม่โย อามาตอามัน
มันก็สิเป็น
มันมันมันสิเป็นแบบ หญิงไล่ชายเร็ว
<laughs> เอออีหลีเดะเนาะ
อืม
อิหยังล่ะ <laughs> มีมพะนะ เอาอีหลีเดะแบบเจ้าอาจสิต้องการผลประโยชน์ที่สิแบบอยาก อยากเป็น ใหญ่อยากอยากได้ อยากได้ผู้ชายคนนั้นจั่งซี้แหม
จริงๆหนูว่ามันก็ขยับขึ้นมาอีกเจนหนึ่ง
เจ้าเจ้าจ้างข่อยแม้กระทั่งแบบว่าจ้างข่อยให้ไปล่อเอาเฮ็ดให้เขาเขามีคู่อยู่แล้วจั่งซี้นะ
คือ อืมอืม
เขาเขาหมายถึงว่าเขาเขาพระเอกอาจจะมีแบบคนที่เขารักอยู่แล้ว
อืม
เจ้าแบบมักเขาหลายแม่นบ่เจ้ามาจ้างข่อยเดะ เจ้ามาจ้างข่อยเพื่อที่สิให้เขาแบบเลิกกันสองคนนั้นเลิกกันเพื่อพระเอกน่ะสิได้มาคบกับเจ้า แล้วเจ้ามื้อหนึ่งอะเจ้าอะอาจสิแบบว่า ได้ไปอยู่กับข่อยสองต่อสองจั่งซี้นะเออ <laughs> กินวางแผน ข่อยมามักบทนี้แท้ว่าซั้นเออปีหน้าจ้างจ้างเด้อซื้อซื้อ
อืม แต่คอยบอกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่ท้าทายคือจริงๆบทประมาณเนี้ยต้องเป็นรุ่นใหญ่ที่เล่นแล้วแต่หนูอ่ะ
อืม
เหมือนอายุมากขึ้นเนาะมันก็ต้องเล่นอะไรที่มันแบบใช่
อืม มันมันมันได้แล้วแหละมันจริงๆมันก็รุ่นนี้เล่นได้
แต่ตะกี้นี่ซ้ำนี่นี่ต้องเป็นนางเอกนางเอกก็ยังเป็นนางเอกอยู่อยู่วันยังค่ำนะคะถ้าวันไหนที่ยังไม่โตพอหรือเก่งไม่พอนี่ก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัวเองได้เหมือนเดิม
อืม แล้ววันนี้ แล้ววันนี้พอแต่ข่อยแบบ คือข่อยก็ต้องการผลประโยชน์จากเจ้าคือกันแหม
อืม
เออแบบเอาไว้ถ้าเรียกร้องจั่งซี้นะ
อืม
แล้วเราก็อาจจะท้องใช่ไหมล่ะเออแล้วมื้อใดข่อยมื้อใดเจ้า ให้ข่อยบ่ได้แบบในสิ่งที่ข่อยต้องการข่อยก็สิ
เดี๋ยวรุนแรงเลยบ่
<laughs> เออ
เออ บัดนี้เขาเจ้าก็สั่งเนาะ
อืมสั่งข่อยคือสั่งเจ้า
โย
เออ
วะเรื่องนี้ไหม
สั่งเจ้าแล้วเนาะ
โย
สั่งเจ้าอยู่เด้เจ้าก็สิถูกสั่งอยู่เพราะว่าเจ้าแบบ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม โอ้ย
เออเออมันเข้มข้นดีเด้ หนูก็อยากลองอยู่จริงๆอะหนู คือการแสดงอะได้
วางแผนดีๆเด้อบอส
คือพอจะจินตนาการออกแต่ว่าคำพูดอะหนูต้องแบบต้องเรียนต้องฝึกเลยอะ
ต้องแห้ง ต้องใส่แห้ง
แมน
ตะเบงแห้ง
แล้วแล้วบางเทื่อแบบมันมัน inner บ่ได้จังซี้คำพูดเฮาสิติดแต่แบบว่า
คิดบทยังไงให้เหมือนเรื่องจริงพะนะ
เฮาสิติดแต่มันที่เป็นแบบเรียบเรียบจังซี้นะเพราะเฮาก็เคยแบบ
ไม่ไม่
อ่านแบบนั้นมา
คือคือคือในธรรมชาติของคนเนี่ย เวลาเจอเรื่องอะไร
เวลาสู
ที่เห็นคนทะเลาะกันที่เห็นผีบ้าหรือที่เห็นอหย่างมันเป็นเรื่องเป็นราวคนสนใจแม่นบ่ การอย่างเช่นที่เราดูข่าวข่าวอหย่างที่มันค่อนข้างที่สิแบบ มีเรื่องมีเล่ากันเนี่ยเราก็สนใจฉะนั้น ละครหรือหมอลำนี่ก็คือกันถ้าสิมาเจ้าสิอ่อนหวานไปตลอดเรื่องนี่เขาก็บ่เบิ่งอีกละ
อืม
เออมันก็ต้องมี ดุเดือด เรื่องอามันเนี่ยเอาคนอยู่อีหลีได้จนแจ้ง
แม่น
คือคนอยู่เยอะจนจนถึงสว่าง
เอากินข้าวกัน
ขอบคุณค่ะ
ไปไปไปกินข้าว
นี่นี่นี่
พี่ก้อยมึงแม่แล้ว
นี่หยัง
พี่ก้อยว่าแม่ติ๋มน่ารัก
กำลังตอดหาเขาแล้วเนาะ
โอ้รับอีกเหรอ
หาข้าวก่อน
แม่นม
โอ้นี่ไงคะกิน
กินกับข้าวเหรอ
แม่นมวางแผนไว้กันนะ
ข้าว น้องมีอะไรนะน้ำพริกอันน้ำพริกอันนี้น้ำพริกอันนี้
อย่าอย่ากังวลให้เสียแต้ม
อันนี้เขาผัดปูอันนี้ไม่
ยาโศกันให้มันบุญ
อย่าโศกกันให้มันบุญบุญพระองค์ยังมีอยู่ ล่ำกันนะ
ที่ไหนก็ได้
พระองค์เอ๋ยบุหงาขอเคียงคู่
ไม่ร่มมุงอ่ะไม่ร่มมุงอ่ะ
แก้ปัญหาทุกด้าน ยัง
เปิดไม่เพี้ยนให้ร่ำ
อันนั้นก็น้ำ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 จิ้ม น้ำจิ้ม
น้องกำลังจะหาไอ้นี่
ลูกจะเอาหยัง พี่น้ำปลา
พริกน้ำปลา พี่อาร์ตพริกน้ำปลาไอ้ถ้วยนั้นไปไหนแล้ว
ที่บอกว่าน่ารักน่ารักเอาไปไว้ไหน
น่ารักน่ารักกับพี่อาร์ตเอาไปไว้ไหนแล้ว
มากมากบททอง
น่าจะอยู่ในถุงดำแล้ว
อาร์ตเอาพี่แม่นบ่
โอเค
ถ้ามีใหม่พัชรีคือสิมวน
เอ้ากินอันนั้นก็ได้กินกับ
อ๋อมีมีติดไปในถุงห้องนู้นอ่ะ
แทน มีคนบอกว่าเตรียมรองเท้าไว้แล้ว
อ่ะ
มีคนบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะโยนใส่ใครดี
ติดไปห้องน้องติดไปห้อง
เออ
ที่ไปในห้องบุญ
น้องตวงอ่ะ
คือซับซ้อนแท้ว่าแม่นหนังจีนจอมวางแผน
มันสิมันสิแจ้งว่าล่ะ
เอาล้ำเรื่องตำนานรักดอกเหมย
อาจะไม่กินน้ำอายเลย
แต่ละแต่ละฉากคือสีอัน
คือสิโดนแถวนี้
ไม่ต้องหมูหา
ปีนี้หมอลำใจเกินร้อยขอเสนอนิทานเรื่องตำนานรักดอกเหมย
อ่ะเป็นร่มบุงหาเรื่อง
แม่นุ่มบัวงากับเรื่องไอ้นี่เด้อันอำมาตย์โยนี่เด้ครับ
ไปเรื่องละงงเลย
อืม
ต้องทาน
ที่ลั่น อาจจะบ่รู้ว่าเนิด
อำมาตย์ชโย อำมาตย์ชโยออกมาในหัวอาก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 มา
มื้อคืนพากันกินทุเรียนติอา
แม่น
ไปกินอยู่เดินเลยสามคน
แมนไปกินเดือนเขาไม่เอาขึ้นมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอานั่นให้
มื้อแลงมาฝากอีกแหน่เด้อ
อืมกินอยู่
นี่ไงเขาก็เอาทุเรียนทอดมาให้กินเขาบอกว่า
ทุเรียนทอดโอ้ยกินแล้วนะนี่บ่มีเสียง
ทุเรียนทอดมันบ่อันนั้น
เออ
มันบ่หนำใจคือทุเรียนเป็นหน่วย
แล้วอร่อยไหมพี่
ทุเรียนทอดกินหลายเด้อมันบ่มีเสียงแหบเสียงแหบเลย คนใส่ใส่เสียงนะ
ลาก่อนแม่นมอาจพะนะ <laughs> ผมคือว่าจั่งซั้น
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ให้พี่แอฟเอาตะเกียบให้ตะเกียบ
อะไรคะ
ตะเกียบ ไม่ต้องล้างมือตะเกียบ ในนี้พี่ ในนี้ ไม่ต้องซื้อไว้ในรถตลอด
อย่าโศกันให้มันวุ่นบุญพระองค์ยังมีอยู่
แต่แต่ก่อนน้ำพออาจารย์สายฝนนี่ว่าไงจำง่ายกว่า
พระองค์เอ๋ย มันเป็นปดปดเห็นบอกคือจังถึงบทไล่ก็ต้องไล่สิไปโง่ตรงนี้มันทำให้คนปิดปาก
แมน
ผู้ใดสร้างมาสิเฮ็ดชื่อว่าโกงบ่มีอาย
แต่พอด้วยเด้
กินตัวมันกินอะไร
เขียนล้ำไหม ล้ำกำหนดไหม
อืม ของพี่ มันสิมีก่อนมีอย่างหลัง
ที่แอนจำไว้เลยเนี่ยขึ้นหมดเพิ่นเบิดเลยเด้
เดี๋ยวนี้ตะกี้สมัยตะกี้ลำเรื่องอันอีหยังนี่คือจื่อได้คือจื่อได้ยาวเลยเดะจำได้เท่าเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันปีหนึ่งมันเราเปลี่ยนสองสามเรื่องเนาะ
แมน ไม่รู้จะจำอะไรอะ
ก็ลืม
ปะเนียนคือจังคือจังเข้าไปอั่นงานทั้งนอกเพิ่นว่าล้ำให้ฟังแหน่สิแม่จื้อบ่ได้เด้
หุบปากมึงอย่าเว้า แต่ว่าการเล่นเป็นโกงนี่มันเป็นอิหยังที่ส่วงอีหลีเดะ มันไม่ได้มีความรู้สึกที่จะต้อง อะไร ออกไปนี่คือเล่นกับคนดูก็ได้ เล่นตลกก็ได้ เล่นพระเอกนางเอกนี่มันก็จำกัด มันจำกัด มันเล่นกับคนดูยาก
ไง โศก
อืม
กินข้าวไหม
แต่พี่ชอบเล่นตัวโกง
จ้ะกินข้าวผัดอีกดีกว่ากินข้าวผัดอีก
มันมันมีความมันมีความสุขเด้เวลาเห็นคนแบบ มาด่าเฮาจั่งซี้แหม เห็นคนมาด่าเฮาหน้าเวทีมันคือเป็นตาซังแท้จั่งซี้น่ะเออเฮากลายเป็นมีความสุขว่าเออ
เขาเรียกตีบทบาทแทน ก็ได้
ถ้าร้องก็ร้อง ร้องจนแบบ มีแต่ไห้แหมคือจังรจนานั่นล่ะ
อืม
อยากจะมี
แต่แบบ
เมื่อย มีเรื่องหนึ่งที่แบบว่า
มันล่มก็คือต้องล่มเนี่ย
เรื่อง
ใส่สนับเข่าหนู
ใส่แม่
<laughs>
ใส่แล้วแบบ
จริงๆอันคืออันบอยเล่นโตโกงคนมาบอยเฮ็ดแห้งบ่บ่ได้เฮ็ดแห้งเลยได้แม่มันมีเทคนิคมันอยู่ก็คือถ้าทุกคน
ขาอะไรอย่างเงี้ย
acting ได้อะมันไม่เจ็บเลย
แต่ถามว่าลูกหลงมีไหมมี
มันก็ต้องมีแหละเนาะ
หนูโดนประจำเด้กับพี่ออสเนี่ย เขาตบเนาะบัดนี้ก็โอ้
โอ้ โอ้ยบ่ล่ะ มันก็มีเทคนิคมันอยู่มันเฮ็ดคือซื่อเด้
ไม่แต่บางทีอ่ะบางทีมัน มันมันไม่ทันระวังซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยมันก็โดนมันก็มีอยู่
อารมณ์
ลูกหลง
อืมแม่น่ะโลกมันไป
ไป
ก็เล่นแล้วแหละก็บ่ได้ถึงบทบาทขึ้นมาเนาะใส่อารมณ์ไปเต็มๆแล้วก็
ปีปีแรกเนี่ยไอ้แต้วอัน อันที่แม่คิตตี้ดึงหัวมันนะ
เออ
ดึงอีหลีเด้นั่น
มันต้องอัน
<laughs> จักอ้ายเล่นคนบ่ค่อยเจ็บดอกบอยบ่ได้เฮ็ดคนเจ็บจักเทื่อเดะ
มันต้องระวัง อันไอ้แต้วมันก็สิเฮ็ดผมที่แบบว่าอัน
สูงสูง
ดึงแล้วบ่เจ็บมันแหม
เรื่อง
เรื่องสิยุ่มจั่งใดบุ คนก็มักเดะบัดนี้เนาะ
แต่ว่าคนมักเดะบัดนี้ยามมื้อเช้ายืนฟึบลึบขึ้นเบิ่งฉากจบ
ไห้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 อีหลีอันเรื่องนั้นผู้เฒ่าไห้อีหลีผู้เฒ่านั่งไห้แม่ไปเห็นกันหาพี่แล้วแม่ยังพากันสิสะกิดกันก็จักหน่อยลำเพิ่นหัวกันนะเป็นยัง
เอาเฮาปิดไลฟ์บ่นี่
ปิดแหน่
เอา มันโดนบ่
อืม
โดนแล้วแม่จักชั่วโมงแล้ว
โดนเลยติ ดำได้ไหมครับ
คนร้อยหนึ่งกว่า
อ่าถ้าทุกคนแบบ น้อยไปน้อยให้นมอาดด้วยครับ
แม่บอกหนึ่งกว่าอีกอยู่
เพิ่นสิอิ่มเพิ่นสิบ่เบิ่งอันตอนอันคอนเสิร์ต
อ๋อต้องจมรอชมที่ปอหงเผานะครับผม
ให้เพิ่นไปกินข้าวกินน้ำแหน่
<laughs> ขอบคุณครับ เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม แล้วพรุ่งนี้เราอยู่ที่ตะวันแดงโคราชนะครับ วันนี้อยู่ปอกุ้งเผาราชบุรณะครับ เดี๋ยวอีกประมาณห้าทุ่มนะครับ ไป standby รอเลยนะครับ ทุกคน
แอนไปไหน
ครับ เอาแอนปิดไลฟ์
บ่พอลาดค่ะน้ำกัน
กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับกะเพราค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผมขอบ